สวัสดีครับ ผมชื่ออ้ำนะฮะ ทำงานที่ Fitjunctions มา 2 ปีแล้ว แล้วทำในตำแหน่งของ Editor ช่วยคิดคอนเทนต์กับพี่ฟ้าใสนะครับ ผมเนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ยอ้วนมากๆเลยนะฮะ ค่อยๆลดน้ำหนักลงด้วยความที่ว่าเราศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเจอพี่ฟ้าใสแล้วค่อยพัฒนากล้ามเนื้อมากขึ้น พอพัฒนากล้ามเนื้อมากขึ้นปุ๊บน้ำหนักเนี่ยตอนแรกก่อนลดเนี่ย 89 เหลือที่ประมาณ 72 ถึง 73 ผมน้ำหนักจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ ก็ท่าที่ผมจะมาแชร์ให้คุณวันนี้ก็คือเป็นท่าโปรดของผม Reverse Grip Bench Press นะครับผมปกติแล้วเนี่ย Bench Press เนี่ยจะจับแบบนี้นะฮะจะจับแบบปกติอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น Reverse Grip เนี่ยมันแปลว่าจับกลับด้านก็คือจับหงายมือทำไมผมชอบท่านี้เพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เล่น Bench Press เนี่ยปกติผมจะเป็นคนที่เหมือนกับจี๊ดหัวไหล่นิดนึงเพราะว่าเราสมัยก่อนเราจับผิดตลอด เราออกกำลังกายผิดมาตลอด พอเราเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยเราเลยเป็นคนที่ชอบเล่นอกมากๆ ก็เลยพอเปลี่ยนมาเป็นท่านี้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะเรียกว่ายืดหดกล้ามเนื้ออกได้ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าโดนมากขึ้น ปกติที่ผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเล่นประมาณรวมเซตทั้งหมด 6 เซต จะมี warm up 2 เซต แล้วจะมีอีก 4 เซตที่เล่นเป็นปกติก็คือเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยน้ำหนักเริ่มต้นตั้งแต่ข้างละ 5 กิโลกรัมจะไปจบประมาณ 20 กิโลกรัมไม่รวมบาร์จำนวนครั้งที่เล่นเนี่ยก็ประมาณ 8-12 แต่จะไม่เคยต่ำกว่า 8 เลย ประมาณนี้ แต่ถ้ามันหนักมากๆจริงๆผมจะไม่ให้ต่ำกว่า 6 อยู่แล้วยังไงก็ฝากติดตามรายการใหม่ๆทาง Fitjunctions Channel แล้วก็เจอกันในอีกคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ